สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่เลยอาร์ต สำหรับวันนี้มีเรื่องเก่ามาเล่าสู่กันฟังพอดแคสต์ที่จะพาคุณไปทำความรู้จักกับประเทศไทยของเรา กับเหตุการณ์กบฏสมัยรัชกาลที่ 5 นั่นก็คือ เรื่อง ผีบาบผีบุญครับ ย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช 2443 ณ เมืองเล็กๆ อันเงียบสงบในภาคอีสานของประเทศไทย เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น นั่นคือกบฏผีบาปหรือ ที่รู้จักกันในชื่อกบฏ ผู้มีบุญ เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การต่อสู้เพื่ออำนาจ แต่เป็นการปะทุขึ้นของความเชื่อ ความศรัทธา และความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะปลดแอก ตนเองจากการปกครองของส่วนกลาง ในยุคนั้นผู้คนในภาคอีสานจำนวนมากยังคงมีความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างลึกซึ้ง เมื่อมีผู้อ้างตนว่าเป็นผู้มีบุญหรือ ผู้วิเศษ ที่สามารถติดต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และมีพลังเหนือ ธรรมชาติ ก็ย่อมได้รับความศรัทธา และติดตามจากชาวบ้านเป็นจำนวนมาก กลุ่มผู้มีบุญเหล่านี้ได้รวมตัวกันภายใต้การนำของผู้นำหลายคน ซึ่งแต่ละคน ก็อ้างตนเป็นผู้มีบุญ บ้างก็อ้างว่ามีญาณวิเศษ สามารถรักษาโรคได้ บ้างก็อ้างว่า ได้รับบัญชาจากสวรรค์ ให้มาสร้างอาณาจักร ใหม่ แยกจากสยาม การรวมตัวของกลุ่มคนเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นจากความ ไม่พอใจ และความทุกข์ยากที่สั่งสมมานาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษีที่ดิน การเกณฑ์แรงงาน หรือการแทรกแซงจากส่วนกลางที่เข้ามา เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต ดั้งเดิมของพวกเขา จากคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ในพื้นที่ เล่าว่า ผู้มีบุญเหล่านี้ไม่ได้มีเพียงแค่ความสามารถในการโน้มน้าวจิตใจผู้คนเท่านั้น แต่ยังสามารถสร้างความเชื่อมั่น ผ่านพิธีกรรมต่างๆที่ดูขลัง และศักดิ์สิทธิ์ ชาวบ้านที่ศรัทธาจะเข้าร่วมพิธีกรรมเหล่านี้ ด้วยความหวังว่าชีวิตจะดีขึ้น และบางคนถึงกับเชื่อว่าผู้มีบุญ จะนำพาพวกเขาไปสู่ดินแดนแห่งความสุข และความเป็นอิสระ ในที่สุดความเคลื่อนไหวเหล่านี้ก็ขยายตัวจนกลายเป็นกบฏเต็มรูปแบบ กลุ่มผู้มีบุญได้ประกาศเจตนารมณ์ที่จะแยกดินแดน ออกจากสยาม และสร้างอาณาจักรของตนเองขึ้น เหตุการณ์นี้ สร้างความตื่นตระหนก ให้แก่รัฐบาลส่วนกลางเป็นอย่างมาก เนื่องจากเกรงว่าการกบฏครั้งนี้จะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติ และอาจนำไปสู่การแทรกแซงจาก ชาติตะวันตกที่กำลังแผ่อิทธิพลเข้ามา ในภูมิภาค รัฐบาลสยามจึงได้ส่งกองกำลังทหารเข้าปราบกบฏ ผู้มีบุญอย่างเด็ดขาด การปราบปรามเป็นไปอย่างรุนแรง และใช้เวลานานหลายเดือน จากกลุ่มผู้มีบุญ มีความเข้มแข็ง และได้รับ ความสนับสนุนจากชาวบ้านในพื้นที่เป็นจำนวนมาก แม้ว่า ในที่สุดกบฏจะถูกปราบปรามลงได้ แต่เหตุการณ์ครั้งนี้ ก็ ทิ้งร่องรอยของความสูญเสีย ความเจ็บปวด และบทเรียนที่สำคัญไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ ไทย กบฏผู้มีบุญ พ.ศ. 2443 ไม่ได้เป็นเพียงแค่การกบฏครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ แต่ยังเป็นภาพสะท้อนของความเชื่อ ความศรัทธา และความปรารถนาของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้น และเป็นอิสระจากอำนาจที่มองว่า ไม่เป็นธรรม ลองนึกภาพ บรรยากาศในยุคนั้นสิครับ ภาพชาวบ้านที่แต่งกายด้วยผ้าพื้นเมืองมารวมตัวกัน ฟังผู้นำศาสนา เทศนาภาพของทหารสยามที่ต้องเดินทางไกลเข้าไปในป่าเขา เพื่อปราบปรามกลุ่มผู้กบฏ และภาพของความหวังที่ลิบหลี แต่ยังคงส่องสว่างอยู่ในใจของใครหลายๆคน กบฏผีบาปผีบุญหรือกบฏเจ้าสามพระยา เป็นการกบฏที่เกิดขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าท้ายสละ สาเหตุของการกบฏครั้งนี้ หลักๆมาจากความขัดแย้งในหมู่ข้าราชการในชนชั้นปกครองโดยเฉพาะการแย่งชิงอำนาจทางการเมือง การเรียกชื่อผีบาปผีบุญ มาจากความเชื่อของกลุ่มผู้กบฏที่อ้างว่าตนเองเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะมาทำลายล้างคนบาป และปกป้องคนดีเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับการกระทำของตน ผลลัพธ์ของการกบฏ การกบฏครั้งนี้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อความมั่นคงของกรุงศรีอยุธยา ทำให้เกิดความวุ่นวาย และสูญเสียผู้คนเป็นจำนวนมาก แม้ว่าท้ายที่สุด การกบฏจะถูกปราบปรามลงได้ แต่ก็เป็นเหตุการณ์ที่สะท้อนถึงความขัดแย้ง ภายในราชสำนักในยุคนั้นได้เป็นอย่างดีสำหรับวันนี้รายการเรื่องเก่าเล่าใหม่ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ